นี้ก็มาพบกับผม วันนี้ก็มาพบกับผมมาเล่นเกมสงครามออนไลน์นะครับ เป็นการยิงปืนที่มันมาก เราก็จะมายิงพวกเพื่อนเราอะไรกันแค่นั้นนะครับ เราก็ไม่รีบรอช้านะครับไปเลยครับ ไปก่อนแบตจะหมด เอ่อเอาสงครามทีมนะครับ แล้วก็เลือกด่านเอาด่านอะไรก็ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเลยคราวนี้ก็จะเตรียมตัว let's go โอ้มีแต่คน
Go, go, go!
เออก็มีตอนที่อัปเดตก็จะมีปืนแมวเข้ากลับมานะครับ กับปืนกระต่าย
Start blood!
ตอนนี้ก็ยังเล่นเพิ่งเล่นมา สามอาทิตย์สี่อาทิตย์แค่นั้นเองครับ อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้พวกไม่ไม่ใช่พวกเรานี่วะ จริงวะ ไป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  ชิบหาย อืมขึ้นยาก แหลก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 โอ้มัน สุดยอด อืมเรายังหาไม่เจอเลยนะ นู่นนู่น เลโซ โอ้ตกใจตกใจจังเลยตกใจจังเลย โอ้ลูกตัวหมดลูกตัวหมด แหลกหรือเปล่าโอ้ แหลกมาก อัดคลิปทีไรมาแหลกทุกทีเลยนะ โทษที โอ้โหเข้าสู่เกมบานเลยกูจะสู้ไหววะเนี่ย อืมแก้แค้น แก้แค้นแก้แค้น มาเลยปุ๊ จังไร พาย นุ่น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  นี่แหละมันต้องอยู่ตรงตรงตรงนี้แหละ เออเมื่อกี้เห็นมันเดินมาแวบๆนะครับ นู่นนู่น โอ้แหลก โอ้ยใส่ตัวไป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 อยู่นี่ โอ้มึงเหรอมึงเหรอ เฮ้ยปะเป้โอ้โหพี่ หกครับ พกคน โคตายเป็นกองตรงนี้นะครับ Let's go โอ้โห double เค โอ เลยนะครับจริงทีเดียวสองตัวแล้วมึงอะ โอ้ตกใจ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  ตลอด เฮ้ยกากชิบหาย อันนี้ก็ปัญญาอ่อนสุดๆ โอเค แก้ตัวแก้ตัว บอกตรงๆว่า ตรงนี้ขึ้นมาแบบโอ้ปัญญาอ่อนที่สุดเลย ตอนนี้สิบต่อเก้าเออนั่นแกแค้นกูหน่อย ตึงกากมาก ให้พวกเรา ไม่คุ้มกับพีบีมาก โอ้โห กูไม่เข้าไปแล้ว แถมดูเวลาดิโหสุดยอดโอ้โหสุดยอด ดูพี่เลฟอนนี่ดูพี่เลฟอนนี่ ไม่รู้ก็ไม่อยากพูดครับ โอ้โหสุดยอด ตั้งแต่มาไม่เคยเห็นยังไม่ตายเลยครับพี่น้อง โอ้ยโดนยิง กูก็ตายเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ฮะ ร้อนดิ เฮ้ย เป็นแม่พิซซ่าพิซซ่ายักษ์เคยว่าแม่เป็นไรมั้ง อะไรอ่ะ ฮะ เมื่อกี้แม่ผมเรียกนะครับก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็แก้แค้นไปแล้วอยู่ดีๆคึกนะครับ เมื่อกี้ก็ ไปทำธุระส่วนตัวมา โอเค ว่าง ตอนนี้ก็สามสิบเจ็ด ค่ะผมจะได้สามสิบเจ็ดโอ้ตกใจสุดท้ายโอ้ โอ้ไม่ชอบหายวะ มันมาก โอ้ใครอยู่ด้วยโอ้สุดยอดแอบหลังแม่ พกแล้วพกแล้ว เฮ้ยพี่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 โอ้พก เออสี่สิบแล้วนะครับ แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว ขอการแก้ตัวครับ ครับผม เออมามึง
Okay, let's go.
เลเวลสิบสี่ต่อสิบเจ็ด สิบสี่ต่อกับสิบเจ็ดผมสิบเจ็ดมันสิบสี่โอเคไปเลยไอ้อ้วน เราไปไล่อ้วนกัน ต้องแอบไปครับ Let's go เฮ้ยมันอีซองมันอีซองเว้ยไม่มันอีซองกูยังไม่ได้เลยสักเลย เอาเอาเอาสู้ ปืนไปไหน ใจ โอเค เอาละ นิ่งไหมครับนิ่งตีเลยครับตีเลยครับ ตีเลยครับ อุ้ยอย่าเพิ่งฆ่ากูขอร้องขอร้อง พูดเสียงเชี่ย โอ้สุดยอดมันพก จังไรโว้ยเร็ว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  ใช้ปืนได้เพชรนี่ผมซื้อไปแล้วนะครับ ใช้หมดเลย ติดตามติดตาม ไปไป โอเคว่าง ไปทางนี้ใช่ปะ โอเคจัดไป ไม่มี จัดแล้ว อุ้ย กากว่ะใกล้ๆยิงไม่โดน กูนะ แล้วมันอยู่ไหนล่ะ ไอ้ชิบหายโอ้ย นู่นนู่น อืม หายากหาเย็นมาก อุ้ย อุ้ยปืนบ้าเลยวะ โอ้โคตรแรงเลย กูจะยึดปืนมึงสักวัน โอเคไปเลย let's go อืม โอ้โหแม่ง ลูกยิงลูกยิงไอ้ปืนเดิมแก เฮด ใครจะไปเฮดช็อตกูมั่งตามมา โหได้ยินเสียงเลือดไหม เนี่ย นี่ไอเฮดซะ ซองแล้วน้อง อุ้ย ตลอด เจ็บปืนนี้โอ้พี่เลฟอนครับ สุดยอดเลยครับส้มยิงแม่ เฮ้ยจะยอมแล้วครับ แด่ตายซะมึง อืม โอเค เกิดแล้ว let's go let's go เฮ้ยกูกูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม อ้ว อุ้ยอุตส่าห์หนี ยิงมันยิงมันยิงมันนั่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 น อุ้ย โคตรแหลกเลย ปืนไล่กูปืนไล่ดูบ้าง โทษทีนะครับที่มันแหลก เพราะว่ามันขั้นเทพเลย สัตว์ มันไม่ได้เกี่ยวกับเกมหรอกมันเกี่ยวกับแม่ง ทุบทีไรแม่งแหลกทุกทีเลยสัตว์โอ้โหโอ้โห เป็นใครเป็นใครอืมร่วง ใครยิงไม่รู้แต่ที่รู้ๆมันร่วงไปแล้ว โอ้ไม่น่าเข้าไปเลย ยิงยิงคือเลฟอนครับคือเลฟอนเออ อย่างนั้นแหละ เฮ้ยใครยิงดับเบิลเคโอเลยวะ เฮ้ย มันตายปะวะ เฮ้ยกูยิงมึงเหรอ กูยิงกับไอ้นั่นอยู่นะ ซ้าย อ๋อลูกพี่เลฟอน เอาจริงแหละจะให้กูบ้าละหัง ชิ เด็กฟันแม่งไอ้ตัด อด สิบเก้าเท่าครับเราได้สิบเก้า เราเป็นผู้ต่อต้าน คือว่าเราต้องต่อต้านเรื่อง ขนาดกูเป็นเด็กนะโอ้จิบพอไง โอ้เลฟอนยังยิงไม่โดนเลย อันนี้ไม่ค่อยถนัด แล้วกูจะเลือกทำไมวะ ไอเป็นปืนคล้ายๆเอ็มกูเกลียดจัดเลย โอ้ยี่สิบสองต่อยี่สิบหกเลย กูจักแพ้รู้จักชนะ ชิบหาย เออผมก็มาแนะนำเฉยๆนะครับว่ามันมันขนาดไหน แล้วก็มาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับ แค่มาเล่นให้ดูเฉยๆยังไง โอ้ แค่ผ่านน้อง โอ้เห็นคนด้วย ใส่ก่อนแล้วใส่ก่อนแล้ว โคตรแหลกเลย โอ้โห โอ้โหสุดยอด ใส่แว่นตา แว่นตา โอ้ตกใจ ไปบอกอะไรเองได้กูไม่เล่นเลยแหละ รีบหาชิบหาย ไม่ขึ้นไปแล้ว โอ้ทำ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 ไม่แล้วเราต้องสู้ตายเราไม่ตายเราจะไม่ตายเราจะไม่ตายขอร้องอะ ขวาย ยิงดิครับพี่ เออ พี่เคยยิงนะ เออคนลองยิงเดียวครับ เฮ้ยซอง เก็บของซองมาได้เลยครับ สิบขอเอ้ยกูใช้ไม่เป็นแล้วงานนี้ ซองเหล็ก ยิงยิงยิงพี่เลฟอนครับกากที่พายเลยครับแพ้เลย ครั้งนี้แพ้แต่ครั้งหน้าเป็นยังไง ก็พอๆนะครับก็โชคดีนะครับแค่นี้บ๊ายบาย